นิทานเรื่องนกอินทรีกับหมาจิ้งจอก กาลครั้งหนึ่งมีนกอินทรีคู่หนึ่งทำรังอยู่บนต้นไม้ใหญ่ขณะเดียวกันมีหมาจิ้งจอกตัวหนึ่งก็อาศัยออกลูกอยู่ในโพรงต้นไม้ต้นเดียวกัน วันหนึ่งหมาจิ้งจอกออกไปหาอาหารกินทิ้งลูกน้อยไว้ในโพรงไม้แต่ลำพังนกอินทรีบินลงมาโฉบเอาลูกหมาจิ้งจอกขึ้นไปไว้บนรังตัวหนึ่งหมายจะเอาไปให้ลูกกินเป็นอาหารฝ่ายหมาจิ้งจอกกลับมาเห็นลูกหายไปและได้ยินเสียงร้องอยู่บนยอดไม้ก็รู้ว่านกอินทรีขโมยลูกขึ้นไปจึงร้องอ้อนวอนขอให้นกอินทรีส่งลูกกลับคืนให้ตนนกอินทรีถือดีว่าตัวเองอาศัยอยู่บนยอดไม้หมาจิ้งจอกไม่สามารถทำอันตรายได้จึงพูดจาโอหังก้าวร้าวไม่ยอมคืนลูกให้หมาจิ้งจอกหมาจิ้งจอกโกรธมากจึงคิดหาอุบายโดยไปคาบคบไฟที่ชาวบ้านจุดทิ้งไว้มารมใต้รังนกอินทรีนกอินทรีได้รับไอร้อนกลัวลูกของตนจะเป็นอันตรายจึงยอมรับผิดและคืนลูกให้หมาจิ้งจอกแต่โดยดีนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอันธพาลและพวกที่ชอบรังแกผู้อื่นจะต้องมีวันถูกตอบแทนผลชั่วเข้าสักวันหนึ่ง